มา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  มาเร็ว มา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  มาเร็ว มาเร็ว มาลูกมา
นี่นี่นี่ใครกินบ้างนี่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  นี่ นี่ เออ เออ เอาไป ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไป อีกหนึ่งไป เก็บตู้เร็ว
เรียบร้อย เก็บ เรียบร้อยแล้ว โตไวมากนะคะ โตไวมาก วิ่งเหนื่อยก็กินน้ำแย่งกันขนม ขนมน้องหมาค่ะ ได้ไงอ่ะ มีอันเดียวเหรอ
ก็มันหมดแล้ว
มีอันเดียวเหรอลูก เดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่ เดี๋ยวกลับไปเอามาให้ใหม่เด้อ
ไปเอาไม้มันไป
เด้อ
จะปิดไอ้นี่แล้วไป
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเอามาให้ใหม่เด้อ
ไปเอาไม้มันไป
นี่กินคนเดียวเลย เบิ่ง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 ไปแล้ว โตไวมากค่ะ น้องโตไวมาก โตบักง่ายหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งง่ายเร็ว ไปขนมมาให้เด็กหน่อยก่อน เดี๋ยวมาช่วยป้าวันถูบ้าน ถูบ้านหลังใหญ่ FC คนหนึ่งทักมาด่าป้านาง ป้านางด่าคืนเหรอ ถ้าเรายังเบิ่งกะ กลับมาด่ากันต่อเด้อ <laughs> มันต้องด่าค่ะ เดี๋ยวจะลืมหูลืมตาดูบ้างอะไรเป็นอะไรอย่างสินะ บ่จำเป็นสิต้องอิหยังมากมาย หูอยู่อิหยังเป็นอิหยังนะ อย่าสุมาปานนั้น อย่าเยอะ เยอะเกินไปมันก็คงไม่ใช่แล้ว คงไม่ใช่ FC แล้ว FC เราน่ารักจะตาย ไม่ต้องชมค่ะ แต่ไม่ต้องมาด่าเป็นชุดขนาดนั้น บ้าบอประสาท แม่มาแล้ว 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 แม่มาแล้ว
เออเป็นไรยังไงทำมาก่อนเนาะ
แม่มาแล้ว เอาลูกอ่ะ มีเขาอ่ะ
นู่นนู่นไปเอานู่นนู่นไปอันนี้ไม่ใช่
มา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  มาลูก มานี่ อย่าไปแย่งกัน มานี่ โอ้ย โบเบิ้งได้เดี๋ยวนี้ ตานั้น นี่ไง ไหนไหนไอ้บักคูณ <laughs> ลุงเดียเรียกบักคูณ นี่บอกบักคูณ เอาน้อง ไหนบักคูณ น้องบักแคน ลุงเดียเรียกเงี้ย เอิญไปแต่สร้างแฮะ อันว่า เป็นขนมน้องหมา ซื้อมาไว้ให้เขากินเล่นเพลินๆนะคะ อยู่นิ่งเลย อยู่นิ่งเลย อยู่นิ่งเลย
ใส่ไปหมด
แขวน้อยติล่ะ แขวน้อยติล่ะ ค่อยๆแทะ มดจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นหรอกใส่เมื่อคืนตั้งคืนเห็น
อะหนู
กินกันอยู่นี่แหละ
หญิงใหญ่มา หญิงใหญ่มาลูก หญิงใหญ่ มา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  มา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  มามามา นี่น้องไม่เห็นกับเขาบ่ เอา นี่นะน้องแทะเล่นนะ เดี๋ยวให้เขาเล่นกันก่อน เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนใกล้มืด จุดยากันยุงไล่ยุงก่อน ขวดหนึ่ง ช่วงหัวค่ำ บ่ทันได้ปิดอันนี้นะคะ เดี๋ยวมืดๆ เดี๋ยวลุงเดียมาปิดอีก เอาลูกอ่ะ เงียบเลย ได้ของกินเงียบเลย เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ ใครจะเอาอีก เหลืออันนึง เอาเถอะนี่ เหลืออันนึงเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆ มีขาว แทะใหญ่เลย เงียบเลยเนาะ พากันดียำขนมเนี่ย หืม เกิดเป็นมื้อ <laughs> เอ็นดูเลย ไปละค่ะ เดี๋ยวไปซื้อผัก ตอนแรกว่าจะไปซอยป้าวันอัน ถูข้างบน ใกล้แล้วละล่ะ เดี๋ยวไปซื้อผักมาให้เพิ่นก่อนค่ะ ผักอยู่พู้นทางไปบ้านละยอกค่ะ บอกว่าสิอ่อมกบ อ่อมกบนานะ แซ่บเด้อ อ่อมใส่ผักขาด ยอดผักไทรจั่งซี้นะ ดอกแค มะเขือ พริกน้อย พริกขาวจั่งซี้ โอ้ย แซ่บแฮง เดี๋ยวๆ ส่ำนี้ก่อนมันสิค่ำค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วลูก เอาบ่ได้เด้ เอาได้ไหม เดี๋ยวเอาให้เพิ่นก่อน หยิบซอยเพิ่นก่อน อ่ะ เงียบเลย พากันเงียบเลย ได้คนละอัน สำคัญแฮง เด็กน้อยพวกนี้ เบิ่งแหน่ เพลิดเพลิน <laughs> ไปแล้วค่ะ